Gaming Phone ของนดุจทุกเครื่องมี shoulder trigger หมดเลย แบบเนี้ย โกงหรือเปล่า
我们不一样，每个人都有不同的境遇。
วันก่อนนะคะเราทำการรีวิวเจ้าตัวกระเป๋า PUBG ที่มันต่อเมาส์คีย์บอร์ดออกไปได้เนี่ยมันก็มีคอมเมนต์กระแสหนึ่งขึ้นมาที่จริงๆมันไม่ได้ดราม่านะคะแต่ว่าฟังแล้วมันก็ดูน่าสนใจดีก็คือเขาบอกว่า ทำแบบนี้มันเป็นการเอาเปรียบผู้เล่นคนอื่นหรือเปล่าเราเองก็มีความคิดว่าแบบเอ๊ะแต่ว่าในวงการของการเล่นโทรศัพท์เนี่ยจริงๆแล้วการใช้อุปกรณ์เสริมเนี่ยมันมีมานานมากๆแล้วนะคะเราก็เลยมาพูดถึงกันว่าเอ๊ะเนี่ยอุปกรณ์เสริมแบบนี้เนี่ยจอยอย่างเงี้ยถ้าเราใช้เดินใช้ยิงเงี้ยอ่ะมันดูแบบผิดไหมมันดูโกงไหมอันนี้ GameSir นี่ดังมากนะคะแต่ว่าจะเอาไว้เล่นแนว emulator มากกว่าเงี้ยอ่ะเป็นยังไงบ้างหรือว่าจะมีแบบเนี่ยพัดลมแต่ว่าข้างบนมีปุ่มกดสองข้างแก๊กๆแบบเนี้ยโกงหรือเปล่าและที่สำคัญนะอยากจะบอกว่า gaming phone ของนดุจทุกเครื่อง มี shoulder trigger หมดเลยแบบเนี้ย โกงหรือเปล่ากับคนที่เขาใช้แค่นิ้วเล่นอย่างเดียววันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคนส่วนใหญ่เขารู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
วงการของเกมบนมือถือเนี่ยใหญ่โตขึ้นมาเรื่อยๆนะคะปัจจุบันนี้ก็มีเกมใหญ่ๆเนี่ยเริ่มทยอยมาลงกันมากขึ้น
StepGeek。
Ragnarok เองเนี่ยก็มาจริงจังนะคะกับการเล่นบนมือถือเนี่ยมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดล่าสุดจะเป็น Ragnarok X ใช่ไหมแล้วก็โหมันมีหลายอย่างเลยที่มันกำลังจะออกมาเร็วๆนี้ Seven Knights ภาค 2 ดูก็แบบเล่นเซิร์ฟเกาหลีมาแล้วก็แบบหูเดี๋ยวนี้ภาพเกมมือถือมาอลังการมากแต่ว่าเกมอยู่แบบนึงเนี่ยที่ทุกคนมักจะใช้อุปกรณ์เสริมกันคือเกมแนว Shooting หรือแนวยิงๆกันนะคะก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าพี่เอาของพวกนี้มารีวิวเนี่ยมันจะเป็นการแบบสอนให้คนเอาเปรียบคนอื่นหรือเปล่าเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาว่ายังไงบ้างโพสต์นะคะนดุจได้ไปโพสต์ถามไว้ว่าการเล่นเกมบนมือถือที่มีการใช้อุปกรณ์เสริมเนี่ยถือว่าโกงหรือเปล่าหรือว่ามันไม่โกงอย่างเช่น ROG Phone นี่ทุกคนรู้จักกันดีได้ดูรีวิวมาตั้งแต่รุ่นแรกๆแล้วเราก็เห็นแล้วว่า ROG มันสามารถต่อออกมาแบบเป็นเมาส์เป็นคีย์บอร์ดได้ตั้งแต่รุ่นแรกๆตรงนั้นเลยนะคะแล้วก็ Gaming Phone เนี่ยก็มีเจ้า Shoulder Trigger ที่มันแตะข้างๆอย่างเงี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเหมือนกันแล้วโทรศัพท์ทั่วไปเนี่ยมันก็ไม่มีอย่างเงี้ยเอ๊ะมันดูโกงหรือเปล่าแล้วก็บางตัวเนี่ยมีพัดลมระบายความร้อนด้วยนะแต่พัดลมระบายความร้อนเดี๋ยวนี้เนี่ยอย่างรุ่นล่าสุดที่นุ่นรีวิวไปเนี่ย ROG 5 เนี่ยมีปุ่มอีก2ปุ่มที่ตรงพัดลมด้วยแบบนี้เนี่ยถือว่าโกงหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าซื้อตัวต่อเมาส์ต่อคีย์บอร์ดมาต่อเองเหมือน gaming phone แบบนี้เนี่ยโกงไหมนะคะวันนี้เนี่ยเรามาดูเรื่องนี้กันนะฮะหรือว่ามันธรรมดาหรือมันไม่แฟร์กับคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์แบบนี้หรือเปล่านะคะขอความคิดเห็นหน่อยก็มีคอมเมนต์ขึ้นมาดังนี้ค่ะคือต้องสรุปอย่างนี้ก่อนนะคะว่าเขามองการโกงกับการได้เปรียบเนี่ยเป็นคนละเรื่องกันคนแรกก็บอกว่าเอาเปรียบคู่ต่อสู้ คนที่2บอกว่าผมว่ามันคือเครื่องอำนวยความสะดวกนะเก่งไม่เก่งก็ขึ้นกับคนอยู่ดีนักแข่งบางคนไม่ต้องใช้พวกนี้เลยเขาก็เป็นนักแข่งนะคะเก่งอยู่ดีบางคนที่เขาใช้เขาอาจจะแค่ไม่ถนัดในการเล่นเกมในมือถือเฉยๆนะคะอย่างของนดุเองก็บอกว่าเกมดังๆมากมายเนี่ยก็มีการจับมือร่วมกันนะคะกับ gaming phone อย่าง PUBG เนี่ยก็มีการใช้งานนะคะจับมือพัฒนาร่วมกันเอ๊ะถ้าเกิดว่าค่ายเกมกับมือถือ gaming phone เข้ามาด้วยกันแบบนี้เนี่ยแล้วมันจะดูโกงไหมอ่ะหรือคนต่อมาบอกไม่โกงครับเพราะไม่มีก็เล่นไก่เหมือนเดิมแฮ่ ต่อมานะคะบางคนบอกว่าเป็นเรื่องของความถนัดครับคนที่เล่นบางคนก็ไม่ได้ใช้พวกนี้พอได้มาใช้ก็ไม่คุ้นมือก็เล่นแค่วันเดียวนะคะอันนี้ก็แล้วแต่บางคนบอกว่าถ้าเป็นการเล่นเกมผมว่าไม่โกงตราบใดที่กติกาเนี่ยไม่ได้ห้ามยิ่งเกมสงครามเนี่ยผมยิ่งว่ามันปกติต่างหากใครที่มีทุนหานู่นหานี่มาใช้เนี่ยนะคะก็จะได้ประสิทธิภาพที่สูงกว่าแต่ก็ไม่ได้หมายว่าคนที่มีอาวุธดีกว่าจะชนะเสมอไปนะคะฝีมือดีกว่าเนี่ยอาจจะชนะก็ได้แต่ถ้าเป็นการแข่งขันอันนี้เนี่ยก็จะมีการกำหนดชัดเจนอยู่แล้วว่าห้ามใช้นะคะถ้าเกิดว่าใครไปใช้ในการแข่งขันอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นการโกงได้เหมือนกันอันนี้ก็จะต้องบอกกันว่าเอาเปรียบกับโกงเนี่ยเขาแยกกันนะคนต่อมาบอกว่าถ้ามือถือของเราสู้สเปคเขาไม่ได้เราก็มองว่าเขาโกงได้อยู่ดีอย่างเช่นของเรา30เฟรมของคู่ต่อสู้60เฟรมยังไงความคล่องตัวมันก็ดูไม่เนียนตาเท่าอยู่ดีอันนี้มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะมาดูกันต่อนะคะข้างล่างบอกว่าตัวก็เสียเปรียบแน่นอนแต่ถ้าทีมดีอะไรก็ดีขึ้นได้โอเคเคยไปดูการแข่งขันเกมเขาให้ใช้แค่โทรศัพท์ gaming phone ก็ได้เปรียบเรื่องความแรงแต่ยังไงก็ต้องมีเราว่าไม่โกงนะบางคนก็ต้องกล้าลงทุนบ้างอะไรอย่างนี้ต่อมาอุปกรณ์ดีกว่าย่อมได้เปรียบไม่ได้โกงแต่ได้เปรียบนะคะเพราะงั้นการแข่งขันจริงเขาจึงมีกฎในเรื่องของอุปกรณ์การเล่นขึ้นมานั่นเอง ส่วนตัวผมคิดว่าคนต่อจอยต่อเมาส์เขาอาจจะถนัดแบบนั้นตามงบของแต่ละคนเพราะว่าเขาไม่ได้แข่งเอาถ้วยหรือว่าแข่งเอาเงินรางวัลบางคนเขาเล่นแค่สนุกเท่านั้นเองส่วนตัวผมก็เล่นแบบไม่ได้ใช้อุปกรณ์เสริมเพราะไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็ไม่ต้องพกไปแถมยังฝึก skill ในตัวอีกด้วยถ้ามันจะโกงมันก็โกงตั้งแต่สเปคมือถือแล้วแหละรุ่นถูกเล่นไม่ไหวอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะผู้เล่นระดับนี้ต้องลงทุนขนาดแรงสูงๆยังตึงมือเลยมือถือและอุปกรณ์ก็ต้องช่วยกันอยู่ในระดับใกล้เคียงกันมันก็แค่ของแต่งอะทุกคนสามารถหาซื้อมาได้มันไม่ใช่โปรแกรมโกงสักหน่อยจะบอกว่าโกงมันก็ไม่เชิงไม่ได้นะโกงครับถ้าพื้นฐานมีใช้มากกว่าคนอื่นที่คนอื่นคือมีคือโกงอะถ้าพูดแบบนี้ก็แสดงว่า gaming phone ที่มี shoulder trigger คือโกงทุกอันและต้องถูกแบนจากการแข่งขันทั้งหมดด้วยแต่เวลาเขาแข่งขันกันอะสมมติว่า ROG เขาจะแข่งขันใช่ไหมเขาก็ให้ทุกคนใช้ ROG หมดอยู่แล้วดังนั้นทุกคนก็มีปุ่มเท่ากันหมดอันนี้มันก็จะอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณแข่งที่บ้านเนี่ยอันนี้ดูก็มองว่ามันก็เป็นการเอาเปรียบจริงๆนะไม่ค่ะแต่เป็นการเอาเปรียบคู่ต่อสู้มากกว่าอย่างเช่นฉันเคยเห็นแป้นกับเมาส์เป็นอุปกรณ์เสริมเล่นเกมดังเกมหนึ่งโดยที่เมาส์มีโหมดล็อกเป้าไม่ให้ปืนส่าย ถ้าอย่างเงี้ยโกงสมมุติว่านั่นอย่างนดุจเนี่ยเคยเห็นเพื่อนคนหนึ่งเขาเล่น PUBG ในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมเขาเล่น PUBG กันคนหนึงเนี่ยใช้เมาส์ธรรมดาเลยเมาส์อันละ100ที่มันไม่ได้มีปุ่มอะไรเลยอีกคนนึงใช้เมาส์ที่สำหรับ gaming เลยมีปุ่มกดรอบตัวเลยอย่างนี้คนที่มีปุ่มกดรอบเมาส์เนี่ยถือว่าโกงไหม อ่ะ อันนี้ต้องถามก่อนอ่ะความลื่นไม่วัดกันแต่ถ้าเมาส์มันมีปุ่มเยอะมากกว่าเนี่ยโกงไหม อันเนี้ยมันก็อยู่ที่มุมมองกันเข้าไปนะคะตอนนี้ในสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยก็ไม่ได้มีอุปกรณ์เสริมเพียงแค่เท่าที่เราพูดกันนะคะล่าสุดเนี่ยนดุจไปเห็นปลอกนิ้วมือซึ่งนดุจได้มาเลยนะ8 บาทเองปลอกนิ้วเนี่ยทำให้เล่นแบบ touch ดีกว่าการที่แบบใช้นิ้วเปล่าๆเนี่ยไอ้ปลอกนิ้วแบบนี้ถ้าเกิดว่าใส่8 บาทเข้าไปเนี่ยจะถือว่าแบบเอาเปรียบคู่ต่อสู้ไหมหรือว่าจริงๆแล้วมันก็แบบใครก็หาซื้อมาได้ไอ้ตัวต่อเมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยมันก็แค่ตัวละ 300-400 เนี่ยมันก็ไม่ได้แพงเวอร์อะไรเนี่ย มันดูโกงไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกก่อนนะคะว่าในเกมที่มีการใช้งานพวกนี้เนี่ยเมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยส่วนใหญ่แม้กระทั่งจอยเกมที่นุชรีวิวเองก็ตามแต่เนี่ยก็จะมีการบอกเอาไว้เลยว่า ถ้าคุณนำไปใช้กับ PUBG เนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่จะโดนแบนได้นะถ้าเกิดว่าคุณไปใช้กับเกมแบบแนว Call of Duty หรือเกมยิงอะไรเงี้ยคุณมีสิทธิ์ที่จะโดนแบนได้นะอันเนี้ยมันคือสิ่งที่แม้กระทั่งคนผลิตเองเนี่ยเขาก็ยืนยันว่ามันมีสิทธิ์ที่จะโดนแบนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมันก็ยังสามารถขายได้แล้วก็ให้คนเนี่ยแบบมาลองเล่นกันสาเหตุมันคืออะไรก็อย่างที่เราได้พูดกันไปแล้วว่ามันอาจจะเป็นแค่เหมือนที่คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์บอกว่ามันอาจจะเป็นแค่ สิ่งที่ทำให้เขาสนุกขึ้นในการเล่นเกมเขาไม่ได้จริงจังขนาดนั้นก็ได้นะคะแต่เมื่อถึงเวลาที่คุณจะต้องไปแข่งแบบจริงจังคุณจะต้องใช้โทรศัพท์แบบเดียวกันทั้งหมดใช่ไหมอย่างสมมติงานของOppo เงี้ยก็ Oppo หมดงานของ vivo กับ vivo หมดงานของ ROG กับ ROG หมดงาน Black Shark ก็ Black Shark หมดอะไรเงี้ยทุกคนก็จะได้แบบเท่ากันหมดในการใช้งานคราวนี้สำหรับนดุจเองเนี่ยในมุมมองนะเราเองก็ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นเยอะแต่ว่าถ้าถามเรานะเราว่ามันคนละแบบกับโปรนะโปรคืออะไรโปรคือโปรแกรมโกงอ่ะอาทิเช่นแบบยิงทะลุ แบบหรือปืนล็อกหัวอะไรเงี้ยมันอย่างเงี้ยคือโกงนะคะ macro คุณผู้ชมรู้จัก macro ไหม macro คือการใช้คำสั่งที่แบบเรา save เอาไว้แล้วก็แบบกดรัวๆยิงรัวๆอะไรเงี้ยที่เขาใช้กันเนี่ย macro ก็โกงนะแต่ว่ามันก็มีอ่ะใน gaming phone เองก็มีโหมด macro ซึ่งล่าสุดเนี่ยมีเป้ามาให้ด้วยนะคือหมายถึงว่าปกติเวลาเรายิงปืนเนี่ยเป้ามันจะขยายออกใช่ไหมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมันจะมีเป้าล็อกให้ตรงกลางค้างไว้อย่างนั้นเราก็ยิงแค่ตรงนั้นเฉยๆอันนี้ก็โกงแล้วมีล่าสุดอีกนะดุดรีวิวน่าจะเป็น Red Magic ที่มีโหมดคล้ายๆกับโหมด X-ray อ่ะคือมันจะเป็นโหมดที่เปลี่ยนสีภาพให้มันกลายเป็นแบบ เหมือนภาพแบบแนวฟิล์มแนว negative ไปอ่ะแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยอาจจะเห็นคนได้ง่ายขึ้นแต่ส่วนตัวเราเองแล้วก็เราลองถามเพื่อนๆเราก็หลายๆคนก็บอกว่ามันก็อาจจะเห็นชัดขึ้นนะแต่ถามว่าถนัดไหมก็ไม่ได้ถนัดถามว่าได้ใช้ไหมก็ไม่ได้ใช้ดังนั้นเขาก็เลยมองว่าสิ่งที่สำหรับพวกเขาเนี่ยสำหรับเพื่อนๆนดุจนะที่เรียกว่าโกงจริงๆเนี่ยคือโปรแกรมโกงเช่นยิงเข้าหัวเลยยิงทะลุกำแพงยิงทีเดียวตายอะไรแบบเนี้ยอย่างเงี้ยคือโกงอย่างเงี้ยอุปกรณ์เสริมอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เราได้เปรียบมากกว่าแต่ว่าคนอื่นก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อเหมือนกันและมีสิทธิ์ที่จะต้องรับผิดชอบตัวเองในการที่จะมีสิทธิ์โดนแบนและบางคนเขาก็แค่ เล่นสนุกไปเฉยๆเขาไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะบางคนก็แบบอยากลองเล่นอยากลองใช้หรือว่าบางคนเขาถนัดหรือว่าอะไรเองก็ตามแต่เนี่ยเราว่ามันก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลไปมากกว่าแต่พอการแข่งขันปุ๊บเนี่ยมันก็โอเคตามนั้นนะคะอ่ะแล้วคุณผู้ชมล่ะคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการโกงหรือว่าเอาเปรียบไหมหรือว่าเฉยๆเลยกับเรื่องนี้คอมเมนต์บอกเราข้างล่างเลยก็แล้วกันนะคะจะได้มาแชร์ความคิดเห็นกันในเรื่องนี้นะคะและนี่คือรายการมิตรสหาย IT นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยวันนี้เรากลับมาเป็นมุมเดิมเพราะว่ากล้องกับฉากนั้นดูมีปัญหานิดหน่อยนะคะแต่หลังจากนี้กำลังจะย้ายไปสตูดิโอใหม่แล้วเราคงจะได้ใช้ฉากแบบนี้สักพักใหญ่ๆเลยหวังว่าทุกคนจะชอบกันเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย